ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็เป็นวันสอบวันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปสอบนะคะ ตอนนี้ยังอยู่บ้านอยู่กำลังออกจากบ้านรอพ่อแต่งตัว ไปหาน้องก่อนดีกว่า น้องตื่นแล้วเดี๋ยวดูหาน้องก่อน เอ๊ะ เตียงนี่เตียงอะเนี่ยรกมากเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยร่วง ดู เอ้ย ตื่นแล้วเหรอ ไปยิ้มในกล้อง
อยากมองเลยเหรอ
ตื่นแล้วเหรอ อืม เป็นอะไรอะจับตรงหญ้าฮะ อะไรบาย